สวัสดีครับ วิธีการตกปลาที่ชื่อว่า Gravid Bowfin นะครับ วิธีแรกให้เราไปที่ Ruins of Wyveria นะครับ จากนั้นเราไปที่ Area แปด หรือว่า Camp แปด ซึ่งจะอยู่ในถ้ำนะครับ ไอ้เจ้าตัว Gravid Bowfin เนี่ย ถ้าใครยังไม่รู้จักหรือว่ายังไม่เคยเจอเนี่ย เราใช้กล้องส่องทางไกลเนี่ยซูมเข้าไปดูได้ ตัวมันจะสีออกส้มอ่อนๆหน่อย ตัวยาวๆนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดอย่างเช่นปัญหาตอนนี้คือปลาเยอะมาก ให้เราใช้วิธีการใช้ตาข่ายจับปลาที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยออกไปให้หมด วิธีการใช้คันเบ็ดนะครับ เมื่อเราคลิกซ้ายไปแล้วเนี่ย ให้เรากด Alternate ค้างไว้ จากนั้น ดับเบิลยู เอส ดับเบิลยู เอส กดย้ำๆนะครับ มันก็จะเป็นการล่อปลาให้มาติดเบ็ดเราได้ ถ้าเรากด S อย่างเดียว มันจะเป็นการกระตุกเบ็ดเฉยๆ อย่าลืมเอาไปใช้กันนะครับ